ผมยังไม่เห็นมีใครถามเลยว่าแล้วยังไง หมอวรงค์จะให้ทำอะไรเอาไปเผาทิ้งเหรอหรือยังไง
ท่านทำแบบนี้จะทำทำให้ภาพลักษณ์ชื่อเสียงของข้าวไทยเสียหายฮะ
มันอาจจะมีการตรวจสอบในเชิงของคุณค่าทางโภชนาการ สารอาหาร สารปนเปื้อนไปแล้ว แต่ว่าอยากรู้สถานะหรือลักษณะของข้าวที่จะสามารถนำไปใช้ในการบริโภคได้ เขาก็เลยเอาไปลองซาวดูว่าเป็นอย่างไร ลองเอาไปหุงดูว่าเป็นอย่างไร แต่การสื่อสารมันทำให้คนเข้าใจผิดว่าจะเอาไปขายหรือเอาไปให้กินหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยมันต้องบอกกระบวนการในการสื่อสารอันเนี้ยมีความสำคัญ เพราะถ้าผมอยากจะรู้จริงๆมันก็ควรต้องทำปะวะ มันก็ควรเอาไปดูเออเนี่ยลองดูร้านดูที่เป็นไงบ้างมันมีหม้อมีอะไรไหมมันก็เป็นการตรวจสอบตามปกติ ซึ่งถ้าทำอย่างเงี้ยใช้วิธีการแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ต้องถึงขั้นกับกินหรอกแต่ว่าหุงออกมาแล้วให้ดูว่าเป็นแบบนี้แต่บอกขออนุญาตไม่ให้กินอะไรเงี้ยมันก็ได้ ถูกป่ะมันมันมันควรจะเป็นแบบนั้น เพียงแต่ว่าพอมันมันเริ่มเอาเรื่องของการเมืองเข้ามาใส่ มันก็เลยทำให้ทำให้การแก้ไขปัญหาในความเป็นนักบริหารเนี่ย มันยิ่งซับซ้อนมีเงื่อนไขมากขึ้น ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ออฟฟิศผมหรือบริษัทผมเนี่ย มีสต็อกอยู่ มีสต็อกของผมเป็นขายสมมติบริษัทขายกระเบื้องนะครับของผมบริษัทขายกระเบื้อง แล้วปรากฏว่า บ้านผมอ่ะมันมีมันมี มี ซ่อมบ้าน ผมก็ให้คนที่บ้านอ่ะ อ่ะก็ก็มาหยิบกระเบื้องไป ถามว่าตัวเลขบัญชีมันรู้ไหมว่าสต็อกมันหายมันไม่รู้ว่าสต็อกมันหาย หรือว่าคนไปเตะถังเตะอะไรแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวกระเบื้องอ่ะมันแตก บัญชีก็ไม่รู้หรอกว่ามันแตกหรือไม่แตกแต่รู้ว่าของมันมีอยู่ครบ ถามว่าทำไงอ่ะ ผมก็ต้องไปหา หาหาเอ่อกระเบื้องซื้อมาแทนมาใช้แทนถูกไหม คำถามคือว่ากระเบื้องที่ผมซื้อมาใช้แทนกับกระเบื้องที่มันอยู่ในสต็อกอ่ะ มันคืออันเดียวกันมันคือรุ่นเดียวกันไหมหรือมันระยะเวลาเดียวกันไหมมันคนระยะคนละระยะเวลา แต่ตัวบัญชียังถือว่าทั้งหมดอ่ะ มันคือบัญชีในช่วงสิบปีที่แล้ว ถูกไหม ซึ่งในเคสนี้ผมเชื่อผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆแบบนี้คือมันอาจจะมีการ อะไรบางอย่างที่ข้าวที่บอกว่าเป็นข้าวที่ในบัญชีมันนับเป็นสิบปีอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เป็นข้าวที่มีอายุสิบปีก็ได้ ขอไม่พูดตรงๆนะครับคิดเอาเอง ถูกไหม ก็เข้าใจเห็นเห็นพูดอยู่ว่ามันไม่ใช่หรอกสิบปีสิบปีก็แล้วยังไงบัญชีมันนับมาสิบปีคุณเข้ามาสิบปีอ่ะ มันก็คือสิบปีบัญชีมันก็ต้องรู้แค่สิบปีแต่ของจริงมันอาจจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็ก็ใครจะไปรู้ ทีนี้เคสของคุณหมอวรงค์เนี่ย แกบอกว่า ข้าวปัจจุบันเนี่ย มันไปขายไม่ได้เพราะเสียเสียเสียชื่อข้าวไทย พี่ซาลาเปาไปฟังดู เขาบอกว่า
การพื้นฐานข้าวคือธัญพืช ธัญพืชที่เก็บในที่อับในที่ร้อนอย่างอุณหภูมิของประเทศไทยเราอย่างน้อยมันต้องมีน้ำมันออกมา
ต้องมีมันมีเขาเรียกมีน้ำมันออกผมน้ำมันน้ำมันอะไรวะ
ไม่ว่าคุณจะล้างคุณจะซาวกี่รอบล่าสุดที่เห็นพวกคุณซาวกันสิบห้ารอบยังไงก็ต้องมีกลิ่นหืนไม่ใช่มีกลิ่นหอม
มันจะต้องมีราเกาะเพราะเชื้อลงเชื้อราอะไรก็ต่างๆก็ว่าไปเนี่ยไม่ควร ไม่ควรจะเอาไปกิน คนแอฟริกาก็ไม่กิน อันนี้อันที่หนึ่งนะ เสร็จแล้วอีกคลิปหนึ่งบอกว่า คนพยายามจะไปบอกว่าข้าวมัน มันเน่ามันกินไม่ได้เพื่อจะทำให้เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าอยากจะบอกความจริงว่า
จริงๆแล้วข้าวสองโกดังเนี่ยแสนห้าหมื่นกระสอบเนี่ย ประมูลมาก่อนหน้านี้แล้วสามรอบ ปีห้าเจ็ดเปิดประมูลไปหนึ่งรอบ มีคนชนะแต่ไม่มารับข้าวปีห้าแปด ก็ไม่มารับข้าว ปีหกสามก็เปิดประมูลไปแล้วก็ไม่มารับข้าว และจากการตรวจสอบข้อมูลว่ามีการดำเนินคดีผู้ชนะประมูลด้วย และปีหกเจ็ดจะเปิดประมูลรอบที่สี่ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เนี่ยดูซิไปทำให้การทำงานมันช้าล่าช้าลงไม่สามารถระบายข้าวได้
ก็เท่ากับว่ากระบวนการต่างๆเขาจะประมูลรอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วตามขั้นตอนปกติแล้วไม่ได้มีการทำดราม่าสร้างภาพให้เป็นเรื่องเป็นราวให้ใหญ่โตอะไรเพราะเขาทำของเขาต่อเนื่องมาแล้ว ใครล่ะ ไปสั่งให้ยกเลิก
คุณว่ามันย้อนแย้งไหม
คลังสินค้า ประกาศยกเลิกการประมูลครับพี่น้อง ประกาศยกเลิกการประมูลวันที่สามสิบมกราคมปีหกเจ็ด
ตอนแรกบอกว่าข้าวมันเป็นธัญพืชไม่ใครใครก็ไม่เอาไม่สามารถขายได้หรอก สามครั้งก่อนหน้านี้ก็ก็ทำไมไม่มารับข้าว แต่พอให้ยุติ บอกเพื่อไทยการละคร
ก่อนที่จะให้ยื่นซองเพียงหนึ่งวัน และก่อนเปิดซองประมาณ เจ็ดแปด วัน ถามว่า มีใครไปให้โม่ไปสั่งให้ยกเลิกการประมูลหรือไม่
ก็ถ้ามันขายได้มันต้องขายได้ตั้งแต่สามปีสามสามครั้งที่แล้วไหม และถ้าครั้งนี้ผมมาเป็นรัฐมนตรีแล้วผมบอกว่าสามครั้งที่แล้วมันยังไม่ได้หยุดก่อนขอดูก่อนมันจะทับมันเป็นอะไร
เท่ากับว่ากระบวนการต่างๆเขาจะประมูลรอบนี้เป็นรอบที่สี่แล้วตามขั้นตอนปกติแล้วไม่ได้มีการทำดราม่าสร้างภาพให้เป็นเรื่องเป็นราวให้ใหญ่โตอะไรเพราะเขาทำของเขาต่อเนื่องมาแล้ว
เพื่อให้ครั้งที่สี่มันเพื่อให้ครั้งที่สี่มันสามารถขายได้ถ้าทำแบบเนี้ย มันน่าจะดีกว่าไหม
ผ่านไปอีกประมาณเดือนครึ่งเสร็จลงทุนชุดใหญ่อลังการงานสร้างเชิญสื่อไปเต็มไปหมดเลยฮะ
คุยต้องคุยในมุมของความเป็นนักบริหารด้วยนะ ว่าเรื่องเดิมอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะแล้วถ้าทุกอย่างมันคงเป็นแบบเดิมอะครับ X เหมือนเดิม Y ก็เหมือนเดิม
ไปกินโชว์เพราะมีผัดกะเพรามีไข่เจียวให้เห็น
ประเด็นคือว่าจะจะจับผิดเพื่ออะไร จะจับผิดเพื่ออะไร เพราะว่าอะไรเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันสามารถระบายสินค้าคงคลังออกจากระบบบัญชีได้
เป็นข้าวที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เพราะผู้ชนะประมูลไม่ไปรับข้าว
ผมยังไม่เห็นมีใครถามเลยว่าแล้วยังไง
ดังนั้นการที่พวกท่านทำแบบนี้เนี่ย นอกจากเป็นการขัดขวางให้เจ้าหน้าที่รัฐที่เขากำลังจะทำงานของเขาเพื่อจะได้เร่งระบายข้าวแต่ไปดึงเกมจนถึงขนาดนี้พฤษภาแล้ว ถามว่าทำเพื่ออะไร
หมอวรงค์จะให้ทำอะไรเอาไปเผาทิ้งเหรอหรือยังไง เอาไปเผาทิ้งดีกว่าเอาไปขายใช่ไหม กำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหมหรือยังไง
ยกเว้นท่านให้ครม.กินหรือไปให้สสในสภากินอย่างเงี้ยไม่มีใครว่า
ซึ่งในมุมของผมผมเคยบอกไปแล้วบอกว่า เอาไปตรวจสอบทดสอบว่าจะสามารถพัฒนานวัตกรรมในนี้ เป็นอะไรได้บ้าง